อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาลองเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดโปรแกรมเนาะโดยใช้ จี พี ที สี่ อย่าเรียกว่าเขียนโปรแกรมเลยเพราะว่ามันไม่ต้องมันไม่ได้ออกมาเป็นโปรแกรมเรามีเราสมมติมีโจทย์ว่าเราจะกรอกตรงนี้กรอกข้อมูลในแบบแต่ละช่องเนี่ยเพื่อมันเป็นชื่อผู้รับเบอร์โทรที่อยู่เลขที่ไปรษณีย์สมมติว่าเราได้เทคมาอย่างนี้เราให้ เอ ไอ มันแปลงให้อัตโนมัติเลยดูซิว่าจะต้องทำยังไงนะคือเราอยากได้เนี่ยแต่ละบรรทัดเนี่ยเป็นเบอร์เป็นชื่อเบอร์ที่อยู่แล้วก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็จริงๆเงื่อนไขของ Shippop เองเนี่ยที่อยู่เนี่ยแขวงต้องมาก่อนเขตตำบลต้องมาก่อนอำเภอด้วยนะไม่งั้นส่งคำสั่งไปมัน error นะรหัสไปรษณีย์ก็ควรจะมีการเช็คกันเองด้วยหมายถึงเราเราเช็คเองนะว่าไอ้รหัสไปรษณีย์มันถูกต้องเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่ารหัสไปรษณีย์นี้มันไปปลายทางได้ถูกหรือเปล่าเนี่ยแปลว่าของคุณจะไปไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นลองเป็นโจทย์ประมาณนี้ว่าเนี่ยเราจะแยกแยะอันเนี้ยแล้วใช้ logic ตะเกียเพื่อให้ออกมาเป็นเทคชุดแล้ว Control V แปะมาเลยอะทำไงนะก็ผมก็ลองเขียนมาชุดหนึ่งมันไม่เขียนโปรแกรมนะมันเป็นการเขียนคำสั่งเหมือนเราสั่งมนุษย์เนี่ยบอกว่าเออเราอะจะมีชุดภาษาไทยมาให้นะซึ่งในนั้นอะมันจะประกอบไปด้วยชื่อผู้รับเบอร์โทรที่อยู่รหัสไปรษณีย์สำหรับเบอร์โทรเนี่ยมันควรจะมีสิบ สิบ สิบ digit เป็นเบอร์มือถือนะโดยที่จะต้องไม่เอาเว้นวรรคหรือขีดกลางใดๆเนี่ยเป็นเขียนแบบต่อเนื่องกันไปเลยเนาะรหัสไปรษณีย์ก็เหมือนกันห้าโดยที่ไม่มีเว้นวรรคหรือขีดกลางแล้วก็เอ่ออย่าเขียนอย่างอื่นชื่อ field ลงไปเอาเฉพาะเทคสุดท้ายล้วนๆนะก็อันนี้ผมก็จะบอกอย่างนั้นนะแล้วก็เงื่อนไขเราเราเขียนเงื่อนไขอีกเราเรื่องเยอะเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ไงเราก็เรื่องเยอะเราบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเขียนว่าเป็นถอถุงจุดเนี่ยให้แปลงเป็นคำว่าถนนไปด้วยตอเต่าเป็นตำบลนะออ่างเป็นอำเภอแล้วก็บอกเช็คให้หน่อยสลับให้ด้วยถ้าเขียนแขวงมาก่อนเขตหรือเขตมาก่อนแขวงเนี่ยให้สลับเอาแขวงมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอาอย่าลืมนะไอ้ที่อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนตำบลอำเภอแขวงเขตจังหวัดและอื่นๆเนี่ยมันควรจะเป็น single line คือแถวเดียวไม่เอาไม่เอา postcode นะเพราะ postcode ไอ้รหัสไปรษณีย์มันต้องอีกบรรทัดหนึ่งนะเขาบอกว่าเนี่ย แล้วก็สุดท้ายนะ อยากให้เช็คความถูกต้องซะหน่อย โดยเงื่อนไขความถูกต้อง ก็ถ้าเกิดว่าไอ้ที่อยู่เนี่ย ลองไปเช็คกับรหัสไปรษณีย์แล้วมันไม่น่าจะใช่นะ ให้แสดงคำว่า postcode อาจจะถูกอาจจะผิดนะ แล้วก็ตอนที่เอา text ที่ extract ออกมาเนี่ยเอ่อก็สรุปว่าก็มีตามนี้ ชื่อผู้รับเบอร์โทรอันนี้แปะ อันนี้เขียนซ้ำโอเคไปข้างล่างเลย อันนี้ข้างล่างดังนั้นแล้วอ๋อนี่คือเงื่อนไขเพิ่มเติมที่เขียนไว้ เช็คให้หน่อย เงื่อนไขแรก เช็คให้หน่อย postcode มันถูกหรือเปล่า เมื่อเทียบกับที่อยู่ ก็เขียนธรรมดาเลยแหละ แล้วก็ถ้ามันไม่ถูกนะ แสดงอย่างนี้ด้วย เอาอีโมจิอย่างนี้ขึ้นเลยนะ แล้วเป็นสิบ digit หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่บอกโทรศัพท์ผิด ก็แสดงอีโมจิพร้อมชุดเทคนี้ แล้วก็เช็คอีกว่ามันขาดอะไรไหม มันต้องมีครบนะ ไอ้ห้าบรรทัดอะชื่อที่อยู่เบอร์โทร postcode ถ้าไม่มี ถ้ามีไม่ครบบอกว่าอะไรขาดไปนะ ก็แค่นี้ ลองดู จริงๆเราอันนี้เขียนตรงนี้อ่ะเราก็ไปแปะใน ChatGPT สี่ ใช่ไหม แล้วก็เอาบ้านเลขที่เนี่ย ที่เขียนอย่างนี้เลย บ้านเลขที่สำหรับการจัดส่งเนี่ยนะ แล้วก็เขียนไป แล้วก็เคาะจบ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้นะก็คือชื่อที่อยู่ชื่อสกุลเบอร์โทร <coughs> บ้านเลขที่นะแล้วก็ postcode โอเค เราก็จะมาแปะตรงนี้แล้วก็กดรวมข้อมูลปุ๊บมันก็กระจายตามนี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้อยากรู้ว่าไอ้เงื่อนไขเนี่ยมันมันรู้ได้จริงหรือเปล่าเนาะสมมุติว่าเราลองเปลี่ยนไอ้นี่แล้วกัน เปลี่ยน postcode ให้มันเป็นอะไรก็ได้สองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งส่งเงื่อนไขเราบอกให้เช็คด้วยนะ มันก็ไปดูบ้านเลขที่ มันก็พิมพ์มาให้แหละ เพราะเราสั่งมาให้ให้บอกด้วยแค่นั้นเองแต่มันบอกเห็นไหม postcode อาจจะผิดนะ แล้วก็แต่เขาบอกว่าข้อมูลนี้รู้ปีไอ้ postcode ไม่เปลี่ยนหรอก สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นั่นแหละมันก็ postcode เดิมก็เลยบอกว่าแล้วที่ถูกมันคืออะไร เขียนเขียนมาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้คำถามอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้ ChatGPT สี่ นะ เพราะว่าลองดูแล้วว่าใช้ ChatGPT สาม เนี่ยมันรองรับความซับซ้อนของเงื่อนไขไม่ได้นะในขนาดนี้ บอกว่าเออแล้วที่ถูกมันคืออะไร มันก็ยังหาให้ไม่ได้เหมือนกันนะเห็นไหมเพราะนั้นก็ไป Google นอกรอบนะอันนี้คือ postcode ไม่ถูกต้องเอ่อเขาบอกว่านครราชสีมาปกติแล้วขึ้นด้วย แปดสิบ นะ ไม่ใช่ สองสิบสอง มารู้แค่นี้ให้ไป verify ข้างนอกก็ประมาณนี้หมายความว่าคลิปนี้ผมกำลังบอกอะไรผมก็บอกแค่ว่า ถ้าคุณคิดจะเขียน ไม่ใช่โปรแกรมมันมันจะเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าที่มันอยู่กลางๆอ่ะมันไม่ได้เป็นโปรแกรม มันไม่ได้เป็น ชุดคำสั่งแบบที่ตายตัวเนาะมันยืดหยุ่นก็คือเราสามารถเขียนชุด text เหมือน command คิดว่ามันเป็น command อะไรบางอย่าง copy เก็บเอาไว้ใน Notepad ก็ได้ ในที่ไหนก็ได้ เอาที่คุณ request เรียกมันได้สะดวก เนี่ยแล้วคุณแล้วคุณก็แปะไอ้ text อะไรบางอย่างที่เป็น input อะเพื่อให้ output มันออกมาสั่งอย่างที่คุณต้องการทำได้ โดยตั้งเงื่อนไขและกฎอะไรเหมือนที่คุณสั่งมนุษย์ทำงานเนาะจริงๆ ถ้าถ้าเป็นมนุษย์ทำงานเนี่ย ถ้าสังเกตได้ว่าถ้าเขาได้เทคอันนี้เขาต้องมานั่งลบแล้วก็เคาะบรรทัด แล้วก็นั่งเอา postcode มาตรวจเนาะแล้วก็เอาลบ dash dash ออก ลบคำว่าโทรศัพท์ออก แล้วก็แก้คำว่าถอถุงเป็นถนนนะมันก็เคาะมือก็ประมาณนี้ มันก็จะออกแรงประมาณนึงก็เสียเวลา แต่ไม่รู้ไอ้แบบทำแบบนี้มันก็เสียเวลาหรือเปล่า แต่ว่าทำคล่องๆมันก็เร็วแหละ แล้วจริงๆคุณสามารถไม่ได้ทำแค่อันเดียวอะไรคุณก๊อปมาทุกอันแล้วก็แปะทีเดียวแล้วก็แตกมาทุกอัน หรือให้ gen ออกมาเป็นตารางอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ format ที่คุณจะไปใช้ต่อ มันเป็นก้ำโลกก้ำกึ่งของการเขียนโปรแกรมว่าถ้าคุณสามารถกำหนดคำสั่งได้ครอบคลุมทุกเงื่อนไข ถ้าแล้วเงื่อนไขต่างๆ คุณพิมพ์อธิบายด้วยชุดเทคธรรมดาได้ ไอ้ ChatGPT มันก็จะจัดการงานนั้นให้คุณได้นั่นแหละนะว่าอย่างนั้นเถอะนะอันนี้ก็ลองใช้ดูแล้วก็ตัวเทคชุดนี้ผมทำลิงก์ไว้ข้างล่างให้ดูแล้วกัน ก็ copy ไปใช้ได้ ถ้าคุณใช้บน Shippop เนาะก็ก็ทำตามนี้ก็ได้